อ่า ลุงวีไปไหนมา
ผม กินข้าวเพิ่งมาครับผม
ไม่ใช่แล้วเมื่อเช้าไปไหนมา
อ๋อผมไปถอนหญ้าให้หมอปลาครับผม
ถอนหญ้า
ครับผม
ทำงานทุกวันนะลุงวีเนี่ย
ถอนแฟงครับผม
หญ้า
หญ้าแฟงครับผม
หญ้าแฟงปลูกแฟง
หมอปลาปลูกครับผม
ปลูกแฟงใช่ไหม
ครับผม
ไล่ไล่บนนั่นน่ะ
ไล่เอ่อที่จอดรถหมอปลาครับผม
อ๋อ ปลูกเยอะไหม
ก็เราๆสักสองไร่ครับผม
สองไร่ ลุงวีไปทุกวันเลยเหรอถอนหญ้าเนี่ย
ถ้า มีถอนหญ้าผมก็ไปครับพี่ชาย
อ๋อ ทำงานทุกวันเลยนะลุงวีนะ
ก็มีงานทำทุกวันแล้วครับผม
อืม นะโอ้ลุงวีนี่ขยันมากเลยนะ มา ผมมาทุกครั้งนี่ไม่ค่อยเห็นลุงวีอยู่อยู่เลยเนาะไปทำงานตลอดนะ
ครับผม
อืม <laughs> ทำจนหัวตั้ง <laughs> ลุงวีอยู่อยู่นี่นานยังลุงวี
เราเราสองปีครับพี่ชาย
สองปีโอ้สองปีก็นานแล้วเนาะโอ้ช่วยงานหมอปลามาตลอดเนาะ
ครับผม ครับผม
อ๋อ เดี๋ยวนี้มี มี เอฟ ซี ใจดีนะ
ครับผม
ก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้ให้ลุงวีนะ เป็นพี่อะไรนะ พี่สุนันทา
อืม
พี่สุนันทา อุทุศ อุทุศนะ เห็นลุงวี ทำงานเหนื่อยฮะต้องกินเยอะๆนะลุงวีนะ
ครับผม
<laughs> เนี่ยฝาก เอ่อฝากให้ลุงวีไว้ซื้อข้าวซื้ออะไรกินนะ
ครับผม
ลุงวีขอบคุณพี่สุนันทาก่อน
ขอขอบคุณเอ่อพี่สุนันทา
พี่ อ่าอุทุศจากนอร์เวย์
อุทุศ
ใช่
จากนอร์เวย์ครับผม ขอบคุณมากครับผม
<laughs> อ่า กินข้าวเที่ยงมาแล้วเหรอ
กินเมื่อกี้นี้เองครับผม
เมื่อกี้แต่ตอนเย็นมีนะนะ ตอนตอนเย็นมี ตอนเย็นมีปลานิลนะ ชอบกินไหมปลานิล
ผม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 ไม่จะกินเนื้อสัตว์เหรอพี่ชาย
นะ
ครับผมแล้วผมเห็นโดนัทพี่ผม อยากกิน
อยากกิน
ครับผม
อร่อยนะโดนัทนะ
อร่อยครับผม
<laughs>
ผมบอกโดนัทอยู่บ้านหากินก็ได้
เออ โดนัทเจ้านี้อร่อยอยู่แล้ว
เหรอครับผม
ใช่
ผมนึกว่าบ้านพี่ทำ
ก็ทำยังไง
อ๋อก็ดีนะครับผม
<laughs> โดนัทแม่น้องอาร์มเนี่ย
โดนัทนะพี่นะ
เออ
ทำมานะ
ใช่ โดนัทเนี่ยโดนัทแม่น้องอาร์มเนี่ย
อืม
รู้จักน้องอาร์มป่ะ
รู้ครับผมเรียกมันยมครับผม
<laughs> นี่ประยมเล่นน้องอาร์มเนี่ย
อยู่ในห้องนี้
เออ
ผมคิดว่าเขานอนนี่นะ
น้องอาร์มก็นอนนี่แหละนอนคนเดียว
ตอนแรกมาใหม่ๆมาดูพยาบาลรัตนาผมเล่าให้พี่ชายฟังแล้วนะ
อ่า
ผมนึกคนบางเลน เห็นนั่งรถตู้ไป
ว่า ว่าใครว่าน้องอาร์มเหรอ
เออผมเรียกมันยมมันแม่น้ำยมอยู่
อ๋อ
แม่น้ำผ่านอำเภอบางเลนครับพี่ชาย
อ๋อ
แต่ผมผมว่าน่าจะชื่อนั้น ผมนึกชื่อนั้นไง
นะ นี่ นี่ แล้ว กินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวไปทำงาน มาตอนต้นต้นไม้ใหม่น้องอาร์มก็นอนอยู่นี่แหละ ก็นอน
เขานอนอยู่ข้างๆพยาบาลรัตนาด้านในตึกครับผมมามา
นี่นอนนี่
มาใหม่เขานอนนู่นไม่ใช่เลยผมเห็นแวบๆมามามาวันแรกๆเลยแหละ
นอนกับผมที่นี่ แรกๆเลย นอนเนี่ยบ้านกลางเนี่ย
อ๋อแล้วแล้วก็เข้าไปนอนพยาบาลรัตนาปะ
นอนนอนเป็นเพื่อน ฮะ
ไม่รู้ผมเห็นผมนึกว่ามันนอนนู้น
ไปนอนห้องนี้ไง
อ่าคล้ายๆเรื่องแถวนั้นแหละครับผมผมคิดแบบนั้น
เออ นอนนอนในห้องห้องห้องพี่นุ้ยห้องพี่นุ้ยเก่าเออ
ห้องแอร์ ที่มีเตียงสองชั้นอะไรเงี้ยผมเห็นแล้ว
อืม อามนอนนั่นแหละ เป็นไงวีอยู่บ้านหมอปลานี่มีความสุขดีไหม
มีความสุขครับผม
นะ
ครับผม
รู้สึกปลอดภัยนะ
ไม่ปลอดภัยครับ คือว่าผมบอกพี่คือว่า
<laughs> ไม่ใช่พูดถึงปลอดภัยนี่ปลอดภัยจากจากสิ่งเอออยู่ เหนือธรรมชาติของเราอะ
เอาแบบนั้นปลอดภัยครับผม
รู้สึกไหมอันนั้นปลอดภัยนะ
แต่คือผมพูดกับพี่ยายแบบผู้ชายอะครับผมคำนั้นครับผม
เออ เออ
<laughs> คือมันนานๆนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ไม่เรา ไอเรื่อง มีเรื่องคุยอะไรกันที่มัน บาดหมางกันมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะแต่ที่เราอยู่ที่บ้านหมอปลานี่เราเราเราอยู่แบบ คือว่าเราปลอดภัยในสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะนะ รู้สึกปลอดภัยนะ
ใช่ครับผมพี่ชาย
อ่า
คือผมไม่ออกนอกประตูใหญ่นะ
นะ
นอกจากทำงานครับบอกพี่ยายตรงๆเลย
ใช่
ผมคิดว่ามันเกิดขึ้นได้จริงๆ
ใช่ใช่เพราะเราเคยเจอมาแล้วใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับผมอยู่ดี เดินเดินข้ามถนนเนี่ยมันบอกให้ไปเลยอะบอกให้กลับบ้านกลับเบิร์ดเลยมีครับผม
เนี่ย
จริงๆครับที่นครปฐมครับผม
โอ้ลุงวีเคยเจอมันแบบนั้นใช่ไหม
มาบอกผมไปวัดเนี้ยบอกมึงกลับบ้านไปเลยนะไม่ไม่กลับเดี๋ยวมันมัน ควักปืนที่เอวเลยจริงๆผมเห็นจริง
โอ้
เรื่องเป็นอย่างนี้เดี๋ยววัดใกล้ๆนะผมเดินไป แบบหาหาเงินซื้อข้าวกินอะไรทำนองนั้นนะครับพี่ชาย
เออ
ซื้อกาแฟ
อ๋อ เราอยู่ที่นี่เรา เพื่อนเยอะนะคนคุยกันเยอะแยะนะ มีความสุขช่วยงานเป็นจิตอาสาดีนะ
ผมผมผม
ทำเราทำด้วยใจ
ผมผมชอบทำงานครับผม
ใช่ดูก็รู้ลุงวีขยัน
ผม
ทุกครั้งที่ทุกครั้งที่ผมมานี่บางทีก็เห็นลุงวีกลางทางมั่ง ลุนรถ <laughs> ไปเกี่ยวหญ้าไปถอนหญ้าถอนผักบุ้งอะไรบ้างนะนะเออ
ครับผมซาลี่ครับผม
ทุกๆครั้งนะ
อุ้ยพี่ชายรู้ยังยางเปลี่ยนแล้วนะมีลมแล้วครับผม
ฮะ
น้านอมทำครับผม
เหรอ
ครับผม
อ๋อดีแล้ว
รุนเบาขึ้นเยอะเลยครับผม
อืม ได้ไปหาปลาเขาบ้างปะ
ผมผมขอตัวพี่ยุว่าผมไม่ขอไปครับผมผมไม่ผมไม่ไม่ชอบครับผม
ไม่ไหว เออ
กลัวไปสนับสนุนผมคิดแบบนั้นนะพี่ชาย
เออ ลุงวีนี่มีมีลูกยัง
ผมไม่มีครับผม
ไม่มี เป็นโสดเหรอ
ครับผม
ตัวคนเดียว
ครับผม
ตั้งแต่หนุ่มแล้วอ่ะ
ตัวใหญ่ๆมาก
ตอนตอนหนุ่มๆเคยเคยมีแฟนบ้างปะ
ใหญ่ฝ่ามือให้คนละตัวเลย
เคยมีครับผม
เคยมี
เคยแบบต่างตำบลละสี่กิโลเมตรเองครับ
น้ำเรียบร้อยแล้ว
นะ
เออหลังศึกเป็นพระครับผม
มาแล้วแต่เรามา
โอ้แต่ไม่มีลูกด้วยกัน
คือไม่มีครับผม
ไม่มีอ๋อ
คือผมเบลอร์มากบอกพี่ชายตรงๆผม
อ๋อใช่
ก่อนบวชผมดูดม้ากับเพื่อนๆเยอะครับผมแล้วพ่อแม่ให้บวชอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นนะครับผม
อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็เราเลิกเลิกหมดแล้ว
เป็นตัว
ทุกสิ่งทุกอย่างอะนะ
ผมผมบอกพี่ชายว่าผมคิดเลิกกลับไปครับผม
อ่า
มาครับผม
ดีแล้วของไม่ดี
ไม่มีแล้วใช่ไหมไก่
ผมคิดว่ากินกาแฟก็อยู่ได้ครับพี่
ใช่
ไก่ตัวนะ
เพราะนี่ผมก็ทำงานก็
ใช่ใช่
ก็ก็ก็ไม่ถึงว่า ไม่อยากทำนะผมก็ทำ
ใช่
สนุกครับผม
เราต้องออกกำลังกายนะ
ครับผมงานบางอย่างครับพี่
ใช่ ถ้าคนเราเคยทำงานนะถ้าจะให้นั่งเฉยๆนะมันไม่ได้หรอก
ครับผม
เหมือนผมอะ ของผมนะถ้าผมหยุดขายของนะ
กระบี่เนี่ย
ไม่ได้ ถ้าผมหยุดขายของต้องมีอะไรทำสักอย่างหนึ่ง
<chuckles>
จะให้ผมแบบนอนนั่งๆอะไม่ไหวไม่ได้เราเคยทำนะเคยทำงานทำอะไร
ครับผม รถพี่ชายอย่างรถวัดสมัยผมบวช
อยู่เหรออยู่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไปนั่งกินข้าวอยู่อะ
ผมคิดแล้วที่เรารุ่นเดียวกันแล้วมั้ง ผมก็อีซูซูดากอนทองใช่ไหมเหมือนจริงๆ
นะ อ๋อ
ผมไม่เคยนั่งไปองค์พระปฐมเจดีย์ไปสวดมนต์
อ๋อ
จริงๆมันเป็นรถอยู่กุฏิหลวงพ่อสมพงษ์เขาเสียมรณภาพไปเป็นพระอุปัชฌาย์
อ๋อ นี่ รถทุกผมใช้ก็อีซูมังกรแหละ
แต่มันมีไอ้พวกเป็นเป็น แวนกระจกอะพระนั่งได้อะสมัยนั้นอะ
นะ
ผมเป็นพระอันนี้
โอ้เป็นพระ
เหมือนนี่ผมดูดูไม่ออกอะดู
ลุงวีบวชกี่พรรษา
หกเดือนครับพรรษาครับผม
อ๋อ
ผมฉายาที่เป็นโยครับพี่ชาย
อ๋อ
คือสังฆราชรูปที่เก้านะขอมาเวียนเทียนเจ็ดร้อยห้าสิบรูปชั้นสอง
ครับ ครับ
คือผมผมคิดนะพี่ผมบอกพี่ตรงๆ ว่าผมเนี่ยเป็นฉายาผม
เออ
คืออาทิตย์ปัญโยครับผมเรื่องมันที่
ลุงวีเท่าอายุอายุเท่าไหร่ไหม
ปัจจุบันครับผม
ครับ
สี่เจ็ดกว่าครับ
สี่สิบเจ็ดอ๋อรุ่นเดียวกับผมเนี่ย
เรื่องของพี่ชาย
ใช่
พี่ชายเลย
ลุงวีรุ่นเดียวกับผมเลย
ผมก็ว่าแก่กว่าผมสักห้าปี
อืม
แต่รุ่นพี่ผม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 มองนะนะผม คนรุ่นพี่ผมมีหลายคนแก่กว่าผมสักสามสี่ปีอย่างเงี้ย
ผม ผมนี่ตัวเล็กผมนี่ตัวเล็ก เลยมันดูดูไม่แก่ไงเลยดูหนุ่ม
อืม
ลุงวีตัวใหญ่ใช่ไหม
ครับผม
ตัวใหญ่ก็เลยดูดูแก่เร็วทำงานหนัก อย่างผมทำงานไม่ค่อยหนักหรอก อย่างมากก็ ทำหนมขายของตลาดนัด
เลยครับ
วันๆขับแต่รถทุกวันแค่นั้นแหละ
อืม โอ้แต่รถพี่ชายนี่
ไม่ได้ไปแบกหามอะไร
คลาสสิกเลยเนาะ
อ่า
ใช้คำนั้นได้ป่ะพี่
ฮะ
มัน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 นานแล้วก็รถตัวจริงนะ
อ่า
ผมผมผมรถบัสจริงพี่ชายว่าใช่ไหมไม่ใช่บ้านผมนะ
<chuckles>
อ่าก็ผมผมบังเอิญไปบวชเบิดรู้ก็มาอีก
อ่า
เหมือนตอนเด็กวัดยังไม่มีไงก็ไม่รู้ จำมันก็ได้รถคันนั้น
อ่า
มันมันมีรูปคล้ายๆรูปข้างๆไงกระจกแคปเขาอะ
ครับ
แบบกระจกดำๆอะ
ครับ
สัญลักษณ์อีซูซูอะไร